ผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกตราด FC ดูจะเน้นจังหวะเกมบุกมากขึ้นนะครับลวงไปตรงนี้แล้ว
แล้วโอ้ มีไหมในหูมีไหม
เกมหยุดรวมๆ4นาทีแล้วนะครับ นั่นแหละครับ
ให้ครับ
<laughs>
คนละมุมเลยครับแหม่นิ่มนวลนะครับแล้วก็เด็ดขาดพอจะเป็นประตูด้วย1-0ครับ พรปรีชาให้มาตรงนี้เอาบอลลงแล้วขอยิงหน่อยครับฟิลสันเอ้า ว่า เป็นภาพที่เราเห็นบ่อยนะครับสำหรับอุกฤษ แล้ว
เปิดมาพุ่งมง
ได้ไหมได้ด้วยครับโจน่าครับ ในที่สุดก็ไม่เป็นคลีนชีทนะครับสำหรับตราดครับความพยายามของเกษตรศาสตร์ได้ผล ผู้ตัดสินไม่เป่าด้วยนะครับอาจจะมองว่าลูกนี้บอลมันลอยได้เปรียบไปแล้วครับ แล้วก็จบดีกว่า เห็นนั้นว่าทางด้านตราดได้3คะแนนที่ล้ำค่าเลยครับ